สวัสดีครับพี่น้อง เข้าชมสวนพริกคือเก่าเนาะพี่น้อง สิพาไปเบิ่งบักพริกพี่น้อง
เออมาเบิ่งบักพริกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บักพริก สวนบักพริกเพิ่นเพิ่นเก็บมอสิเบิดแล้วพี่น้องยังอยู่แต่หมากข้างต้นจักเล็กจักน้อยเพิ่นสิมาหาเก็บ หมากหวานได้สุกบ่เนี่ยหมากอีหยังเนี่ย
บ่เอาสิเพิ่นมา
โอ้หมากน้อยๆมันบ่เอ้า จังได๋คือบ่ดำพอดองเบิ่งซั่น
เอาจังซี่เพิ่นว่าเศร้าเอาแล้วเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
โอ้มันบ่ใหญ่ติเนี่ย
เอาบ่ได้เอามีดปาดบ่ถามเพิ่นบ่แล้ว
เฮ้ย
เรามันคือสิบ่ใหญ่อยู่ติเนี่ย เราก็ถามเพิ่นดู
จักแล้ว
เอามีดมาปาดนำเลย มายามพ่อดองว่า
มายามพ่อดอง
ยามหลานเนาะ
ยามนานก็เลยมาเบิ่งสวนบักพริกเพิ่นมาส้มสวนเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยเก็บหน่วยอ่อนมันเป็นไปตำแก้วเป็นผัดเผ็ดผัดเปรี้ยวหวาน
โอ้ ที่มัน เดี๋ยวยังไหลตัวเนาะ
โอ้ยจะมันเป็นตะแซ่บตะนัวเนาะ เป็นตะกินแซ่บกินหวาน
มาพี่มาลองนี่
มีแต่หน่วยบักใหญ่อวบๆเถอะ จะมันสะอ่อน
เรา ยังโดกอยู่เนาะ
อืม
หน่วยจังได
เพิ่นบ่เอาเราว่าซั่นเนี่ยยอดมันคือเป็นตะอ่อนออมใส่กบดีแท้
เนาะ แต่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นสิได้ตัดออกอยู่เดิ
บ่
เพิ่นสิปลูกใหม่อยู่
เพิ่นว่าน่ะติ
เออเพิ่น บ่แม่นว่าสิเอาเอาอีกเด้นี่บ่แม่นว่าสิให้มันสุกอีกเด้
บ่เอาแล้วอีกแม่นบ่เนี่ย
แต่มันเป็นมันเป็นหมากอันเขาเอิ้นอีหยังมันล่ะเอ้า
มากไปมัน
มันยังอยู่ตัวหั่นน่ะอันซุ้มแดงๆซุ้มที่เพิ่นนั่นนั่น
เออเออส้มนั่นเพิ่นสิเอา
เออเพิ่นบ่ทันเก็บบ่เสีย
โอ้เออซุ้มแดงๆ
แดงๆเนี่ยส้มนี้เพิ่นบ่เอาแล้วนี่
มาพี่มาลองนี่พี่
ใช่แล้วแม่อันนั้นน่ะแม่นัดน่ะ
นี่เด้ยายนี่ก็ได้มันก็เก็บน้ำก้นมานี่เด้
จะมันสะอ่อนบ่พริกเนี่ยเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ยเอามาคู่เดียวยายนั่นเอาเข่งมาอยู่บ่
เออ
เอาเอาเอามาใส่
พาผู้เฒ่ามาชมสวนบักพริก เก็บบักพริก ปนไปแก้วพี่น้อง
ตลาดบ่มีเด้อ
เอาก็คือได้หน่วยใหญ่แท้เอาหน่วยใหญ่
ตลาดบ่มีขายบ่
เอาหน่วยใหญ่
เอาเอาจังได
เอาหน่วยใหญ่ๆนั่นล่ะ
เอาจ้ะ
เอาผู้นั้นคือบ่มาล่ะมาเข้ากล้องน้ำโมน่ะ
บ่แล้วบ่อยากเข้ากล้องยาย เรื่องสิ
เพิ่นเด้หัวเฮ้อๆๆอยู่พุ่น โอ้ยที่มันสอน
ไอ้ยันน่ะ ที่ได้เพิ่นเก็บบ่เบิดนี่เนาะ
อืม
เอาเพิ่นบ่เก็บบ่เก็บ
เพิ่นเพิ่นสินั่นอยู่มันมี
เก็บ
เพิ่นเพิ่นฮอดอันใช่ปะ เอาไปดองคือยางม่านอยู่ว่าหั่นไปไสบ่
ยายมาเพีย
หน่วยอ่อนๆมันดับไปใส่แกงหน่อไม้ก็สิ <coughs> บักเขียหน่อยเนาะ
เอาบ่เอาสูเพีย
พันเท่าใดก็คือเพิ่น
ยังหลายอยู่
ยังยังอยู่ซะอันเห็นน่ะ ยังอันหน่วยแดงๆมันยังหลายอยู่ใน เออเอาเอาเอาหน่วยอันพอดีพอดี
เนี่ยบอกยายมาเบิ่งแหน่ยามมันสุกเนี่ย
โอ้
ก็ยังดกอยู่ล่ะ
เพิ่นบ่เอาแล้วว่าซั่นยังดูก็ได้
มันบ่งามเด้
นี่ซุ้ม ซุ้มยังอยู่นี่ก็ยังอยู่นี่
มันเนาะ
อืม
เพิ่นเก็บบ่ทันเบิดพี่น้องนี่ แต่ว่าซุ้มมันอ่อนๆนี่พวกยายเพิ่นมา เก็บไปตำแก้วลองเบิ่งมันสิแซ่บคือพริกบ้านเฮาบ่
เอาไปพัดเพชร
เอาไปใส่ผัดเผ็ดอันนั้นอันนี้
ใส่แกงหน่อ
เอามันบอก
พริกอืมพริกพันธุ์
ไม้เนาะพาใส่แกงหน่อไม้เนาะ
คันมันต่ำถ้าเฮาเว้าก็สิแม่นบักพริกพันธุ์อีหยังแต่เคยเห็นทีนึงอยู่ว่าพริกสิงคโปร์มันใหญ่หน่วยใหญ่ปานนี้นี่เนาะ
พันหวานหัวเสีย
พริกสิงคโปร์นี่สิหน่วยซ้ำบักบักทันน่ะซ้ำลูกทันซ้ำ
เฮ็ดให้อ้อย
พุทรานี่พี่น้อง
เพิ่นก็อยู่หัวน้ำสวน
อันนี้เป็นหน่วย
ปลูกมันเนาะ
หน่วยเนาะ
บักใหญ่ซ้ำกำปั้น
เพิ่นมีเงินฝากหลายแล้วเด้อนี่เด้อเพิ่นเฮ็ดหลายปีหลายชาติแล้ว
เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่
จังว่าน่ะ แต่ลูกลูกสาวเพิ่นค้านน้ำหล่องอยู่ซั่น
แต่อีแต้ว
อาชีพของเราอาชีพ คือจังเฮาเฮ็ดนานี่ล่ะเป็นอาชีพของเพิ่น เฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เฮ็ดเนาะเพิ่นก็เลี้ยงเนาะ
หัวก็งามเลยเนาะ
เออตาหอนจังบ่ถือ
อืม มันเป็นได้กินบ่ ไปยังอยู่ได้ตัวง่ายๆสิจ้ะโอ้ยสะอ่อนเด้
โอ้ เอาบ่พอออกแล้วบ่เฮาฮอดข้างดอกเนาะ
มาเก็บก็บ่
ว่าเดี๋ยวติเอา อะไรเถอะบ่ติ เอาไปซิมลองเบิ่งคันมันแซ่บจังค่อยมาเอาอีกแต่ <laughs> มันสิเป็นตะละ
อะไร นั่นเห็นไหม
แจกพี่แจกน้อง
ได้มาอยู่บ่ได้เอาแพร่มาบ่
ว่าเพิ่นเอา
มันเป็นตาแซ่บ
ไว้เทให้ก็เอาพี่เจ้าวางสิจ้ะ
บ่ได้เอาแพร่มาบ่ เอา บ่
เอา มีหยังบ่แพ้แพ้กังหัวบ่
เอามาตากแดดบ่ได้นะ
บ่ได้ว่าสิมาเก็บบักพริกเนาะพี่น้องมายามเพิ่นแล้วก็เพิ่นบอกมา
ก็เลยเอาไปซื่อๆเอาไปลองเมือง
เออ เออ
เอาไปกินลองเมือง
โอ้สิได้นี่เนาะเพิ่นสิเหลือกินแล้วเนาะ
แซ่บก็ค่อยมาเก็บเอาอีก
แต่บ่ได้ในมัน เนาะ
อีปีม เปีย
หมากงามหมาก
เออหมากงามหมากดก
หมากจบหมากงามคือเจ้าของนี่บ่ยาย
เออหมากจบหมากงามคือเจ้าของ
<laughs> เอาอันเอาแพ้ออกจากนาแล้วมันยังบ่เห็นนามัน
เอออย่าเอาออกเถอะนายข้าเจ้า
<laughs> บ่
ข้าเจ้าปฏิว่าพี่บ้าว่าไหนเนาะเจ็บบักพริกอยู่หันหาปกหัวอยู่หันที่บ้านจ้ะ
<laughs> ฟังแต่เสียงเก่าแล้วเนาะ
อืม
ฟังแต่เสียงเพิ่นก็จำได้ดอกว่ามันไผ <laughs>
เสียงนี้คือเสียงเมียผู้ใหญ่บ้าน เออพี่จะหน่วยบักไงงามๆอีตินอีติน
อืม
เก็บไปหลายก็บ่อยากเศร้าเด้อน้ำมือมันไปนะ
มันก็ มันก็เป็นต้นพริกคือพริกเฮาแหล้วเนาะยายเนาะ
อืม
นี่มันก็เป็น
ก็บ่พี่กับตัวมันหน่วยต่างกันซื่อๆ
อืม
โอ้ยจะมันสะอ่อนตุสุรัตน์เด้
จังว่าแล้วบักพริกมันก็พริกเฮาตัวนี้พริกเบิ่งเบิ่งต้นมันก็เลยมันจะแปลกแต่บักหมากมันป้อมหมากมันนั่นซื่อ
อยากได้แต่นี่ล่ะ เอาเอา พุ่นน่ะ อะไรล่ะ
อืม
บ่พอแท้บ่
เอา
เอาโลดเด้อ
เก็บเอาเอา ข่อยอยากข่อยอยากได้แต่อันข่อยอยากได้แต่ยอดมันนี่ล่ะไปแกงซะไผ
เอาคือบ่เอา
เอาทำไม
ลองเอาเพิ่นเพิ่นสิโลแล้วนะ
บ่
เก็บบ่ลองนี่จะกำเลย
เด็ดเอาไปแกงคือสิหวานจ่วยๆ
กินได้อยู่
ได้ตัว
เนาะ ยอดมันเนาะ
อืม
อยากแล้ว
เดี๋ยวดับ อืมโอ้เอาไปลองเบิ่งเด้อ
ไปอ้อมใส่กบ
แม่เฒ่า
แซ่บตัว
เอาไปลองเบิ่งขึ้นตัวถ้ามันแซ่บสิพาเมาอีกดอก
เอา เก็บไปให้ลูก
อย่างมากก็ต้องว่า
เขาเต็มถุงแล้วเอา
นี่พี่น้องเนี่ยที่ประมาณ บ่หลายดอกพี่น้องแต่ว่า มันก็มากด้วยหมากด้วยผลมันเนาะครับพี่น้องแต่ว่าพื้นที่มันบ่หลายปานใด
อยากให้มันเคี้ยหน่อย
หมากหลายอีหลีพี่น้องมันดก นี่สวนของเพิ่นสวนเกษตร
เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่แล้วอัน เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่เพิ่นก็ดีเด้อ
อืม
ก็ดีก็เฮาเฮ็ดก็ดีก็เฮาเฮ็ดให้กันบ่เอาบ่
เอาอันอาชีพของเพิ่น
เดี๋ยว
หลักๆผักโอ้ผักขี้ขมตัวนี้เอามีฮอดผักขี้สมขี้ขมบัดนี้พี่น้อง
พูดน่ะ พูดน่ะแล้วหลายอยู่
นี่ผักขี้ขม โอ้แม่นอีเดีย ผักขี้ขมพี่น้อง
ยังบอกเฮาไปเอาบักแตงมาซั่นเอ้า
อืมผักขี้ขมผักขี้ขม แล้วก็ เงาบกพริกก็มีผักขี้ขมพี่น้องนี่
ไม่ได้ตัดเสียนมาที่จันดอก จะมาหยัง
ไม่หาไม่ดอง
บ่โอ้
บักสุรัตน์พ่อบักสุรัตน์
โอ้นี่คือพ่อสุรัตน์
อันเพิ่นเอาทองมาให้ร้านเพิ่นก็เลยมาเพิ่น
เบ้ ย
มาส้มสวนบักแตง
สวนบักแตงพี่น้อง
นั่นเนาะ
อะไรเนาะมาตอนหลานนี่เนาะ
บ่บ่หลายดอกอันไม่ดองบ่หลายปานใดดอก
ห้าบาท
ประมาณบาทเดียว <laughs> บ่มีเงินหลาย
ก็ดีใจล่ะ
แม่นบ่หลายบ่มีหลาย
แม่
แต่น้ำใจของพ่อของแม่เนาะ
อ่า
มาฝากลูกฝากหลาน
แม่น
สั่นแหละอืม โอ้อันนี้อันนี้มันเจ้าเฮ็ดอีไหนเนี่ย
บอกเพิ่นเนี่ยตอบเพิ่นแล้วเนี่ย
อันเฮ็ดป้ายเฮ็ดปีอีหยัง
ป้าคิดปี
โอ้
เอาเจ้าอยู่ใส่
อันนี้เนี่ยหอหน่วยมัน
เดี๋ยวนะหอมันเนี่ยจะเห็นบ่เนี่ย
หึ
เนี่ย เอาดอกเอาดอกผสม
โอ้
เอาดอกผสมที่ใส่เสียกแล้วก็ใส่ผ้ายางหัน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 
โอ้ไม้ไว้
ไม้ไว้คือนี่คือเฮ็ดแล้วแล้วนี่
โอ้
ส่งเขาไปเฮ็ดก็คือจังซี่นี่
อืมอืม
เขาก็สิใส่ครีมตอน
อืมเอาไปแล้วเด้อคัน
สาธิตต้องจันวะ
โอ้โอ้ยสาธิตอยู่จังว่ามาเบิ่งไว้นี่แหละ
สาธิตมานี่เด้อ
เด้อสาธิต
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งนำในสาธิตต้องจันทร์
เนี่ยเขาตอนแบบนี้เห็นว่า ครีมออก
โอ้เอาเอาเลี้ยงๆมันออก
นี่ออก
ครับ
แล้วมันนี่ก็มีเกสรมันเห็นบ่เกสรนี่ออก
โอ้นี่บ่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเพิ่นวางทางไหนเนาะพี่น้อง
เออพี่น้องทั้งอำเภอบ้านผือนี่แหละ
เนี่ย เนี่ย
อืม
บาดนี้เขาก็เอานี่ซุป
โอ้นี่
เอานี่ซุปไว้
อืม
ซุปซุปเพียว่าว่าบ่ให้แมลงตอม
โอ้
ซุปแบบนี้บ่ให้แมลงตอม เนี่ย
อืม
ซุปแบบนี้
เออ
โทรบ้าเนี่ยมันโทรศัพท์อยู่พังซี่แม่
ได้สองหางพอแล้วนี่
โอ้
ไปหาเอาลายเกินนั่น
ครับ
ให้ทอนี่
อืม
เอาซองเท่านี้
ก็เอาอยู่ในนี่
เอาแต่ละเครือน่ะบ่ครับ
แม่นแต่ละเคียนเลยเอาสอง
โอ้แต่ละเครือเอาสองหนึ่ง
แม่นเอาสองหน่วย
สองเอาสองหน่วย
ยังมือแรง
ซึ่งนี่ก็นั่นน่ะซื่อ
อืมเออ
ยังมือแรงก็แก้เสียแก้ผ้าออกให้เขายังมือสอมากกับมาก
ไปมันได้
โอ้มามานุงมานุงใหม่บ่มื้อเช้า
นุ่งไหม
โอ้
เอาเขาเขากันละกันนุ่งให้เขาไหม
สาธิตต้องกันลงกัน
แล้วก็ผูกแขนให้เขาพร้อมแต่ว่าหางว่าแม่นท้องมันเสียก
โอ้
ก็ว่าผูกข้างค่
ผูกท้องค่ำเนี่ยเขาแก่บ่ทันได้คิดไม่อยู่
เออ อืม
เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งบัดนี้
ผูกข้างค่ำไผสิบ่อัน
ถ้าเขาแก่คิดมันสิได้ไหมอยู่
หน่วยบ่ไงบ่สิได้มานอนเฝ้ากันแล้ว
เดี๋ยว
ว่างงานนี่ลากเขาตัวเตีย
เอา พี่เอาพี่เอาพี่
ถ้าถอยมาเพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่ง ของไผนะ
บัดนี้ตอนไว้เราเป็นว่า
ครับ
ตอนไว้เราลอกนี่ออก ลอกแบบนี้
โอ
ลอกแบบนี้
้
เราถอดอันนี้ออก จุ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 เสียเกียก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 เสีย
นั่น เนี่ย
เออแล้วกระดาษนี่ห่อ
โอ้ ครับ
กระดาษนี่ห่อแบบนี้ ห่อเสีย ห่อไว้บ่อยแมงตอมเนี่ย
โอ้
เอาเสียกผูกแบบนั้นละเสียกนะห่อไว้สิละหัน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 
ดีเบิ่งแล้วพี่น้องเด้อผู้บ่
หัน
แล้ววันนี้ไม่แก่ออกบ่แม่
เคยเห็น
มันติดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็แตกเอง
อืม
บ่อันนี้น่ะเตี้ย
แมน
ถ้าตัวพ่อตัวพ่อดีตัวแม่ตึงตึงตึง
อืม
จะถึงมาดอกเสีย
ผลผลิตเกิดดีนะตัวแม่ตัวผู้ดีน่ะ เยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเนาะ
มาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานมาชมแวะชมสวนเกษตร
เอาขอยว่าแม่สุรัตน์อยู่บ้านเสียบ่แม่นเสีย
เอ่อสวนเกษตร
โอ้ยเพิ่นมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานมันคือซ่องมาให้หลาน
ไม่ใช่แม่อยู่บ้าน
อะ
เพิ่น
ผือ
อยู่บ้านผือตัว
โอ
บ้านเพีย้นี่ลูกชายเด้อสุรัตน์ได้อยู่บ้านเพียด้านเศรษฐาเฟอร์นิเจอร์
มีหมองจีนั่ง
อันสุรัตน์น่ะอยู่หั่นน่ะ
บ่
แม่สุรัตน์ก็อยู่แม่สุรัตน์ก็เป็นแม่ แม่สุรัตน์อยู่บ้านผืออยู่บ้านนาไฮ
ใส่แม่สุรัตน์นี่
นี่เด้ นี่
โอ้
นี่ล่ะแม่สุรัตน์
เออ
มายามมันหลาน
เสียว่าอยากหลานเสีย
มายามหลานน้อยนี่แหละ
มาหลายเที่ยแล้ว
มาหลายเที่ยแล้วนี่เที่ย
มาไหนยังบ่เห็นจักเทื่อเนาะ
มาหลายแต่เขาบ่ได้แวะบ่นี่เขามาแวะฮอดอันบักเขียฮามาแหล่ๆนั่น
แม่น ว่า
<laughs> บักเขียฮามา
ฮอดบ่เกี่ยมา
เออเขียฮามา
ก็บ่เบิ่งสวนบักแตงหั่น
บักเขียอันมันก็บ่แม่นของหมดอัน
ค่อยคอเนี่ย
ก็บ่แม่นพ่อดองกันบ่เนี่ยเนี่ย
แม่น้องพ่อดอกนี่แหละ
ของพ่อดองนี่แหละเนี่ย มาเชื่อนึงอยู่บางหั่น
อ๋อ
ก็บ่ฮอดสวนอันบักแตงนี่เที่ย
เดี๋ยวท่านนี่แหละมันเสียหลายแล้วมันนี่
นี่ไปยังแตงเนี่ย
เพิ่นปิดพิมพ์แล้วก็ไปปิดเอาก็ไปเก็บเอา
เอาบัก
บักแตงยังเลย
แตงหยังล่ะ
แต่สมพ่อมันหวานเดี๋ยวไม่ได้ฉีดยา
โอ้
มาให้ค่อยๆทุกอย่างไปใส่บักแตง
<laughs>
โอ้ยยังวางเลย
เอาไปหนึ่ง
เอามากินนี่ตัวเพิ่นมาเพิ่นไปกิน
ทุกอย่าง
เอาหมดเนี่ย
กับเขามีน่ะ
ไม่เคยน้ำเกลือกับฟันกับแก้วนี่แหละ
อืมแตงแคนตะลุกพี่น้อง
ไม่กินเข่านะ
เอาไปกินเอาไปต้มลวกกินกับ
แคนตะลุกนี่เพิ่น
หมักเอ็นว่ามันเป็นลวกเด้อหวานหวาน
อัน
โอ้แต่ว่า
ไปไปเก็บเอาที่คอคอคุณ
ไปมาเก็บเอา
แต่ว่าคันบ่ดูเฮ็ดบ่ได้ดอกเว้ย
ดุยเหลีย
ดูอีหลีเด้นี่มันธรรมดาเด้อเด้อ
ไปเอา ไปไปเก็บเอา
ไม่
เดี๋ยวมา
อันนู้นซ้ำนั่นแหละพอดี
อืม
อืม
เอาอ่อนๆอะไรก็ดี
มุเจ้าปิดทิมก็มีเนี่ยเอาอันมุเจ้าเก็บเก็บทิมนี่บ่อย่าไปเอาทิมบ่อึด
บ่เจ้าเก็บเด้อเก็บเอาไหม
บ่เก็บเอารอบบ่อันที่มุเจ้าจ้องไว้น่ะบ่
เออ อาเทียบเอา ไว้น่ะบ่เก็บเอาไหมเก็บเอาไหม
อืม เป็นตะม่วนพี่น้องเป็นตะม่วนตะซื่น มายามกันพี่น้องเอ้ย
ไม่เท่า
ให้ก็ถอดแก้วนั่งนอก
มา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบักแตงสวนบักแตงเด้อเนี่ยเด้อ มาหันส้มสวนบักพริกบัดนี้มาส้มสวนบักแตง
ว่า
แม่
บอกบรรยายแหลมเถอะ
ได้บ่
เอา เอาพาเพิ่นเบิ่งพาไปเบิ่งเพิ่นสวนบักแตงเพิ่น
ดีแล้วล่ะก็บ่ไปกินน้ำกันล่ะ
บ่เพิ่นบ่ได้กินเท่านั้น
บ่ผักขมน่ะ บ่เพิ่นมาสินั่น
ผักขมที่เนี่ยผักขมมีอยู่บ่เนี่ย เอ้า
ผักขมก็คุณน่ะเต็มนั่น
หอดผักขมบัด
โอ้ยเราบ่รู้ล่ะผักขม
ไปเบิ่งหน่วย
เพิ่นน่ะเพิ่นว่าน่ะ
น้อยมันพี่น้องบัดนี้ ส้มสวนบักแตง
โอ้มาเด้อมาส้มสวน
มาชมสวนแตงจริง
อืม
ไม่ใช่แตงกวา
อันมันหมกแตงอันนั้นต้น
เนี่ยน้อยหน่อยๆนะเพิ่นว่า
ท่อนก็เอาเนาะ
เออหน่วยน้อยๆเพิ่นว่าเอาไปต้มกินเพิ่นหวานหวานดีว่าซั่น
เนี่ยนะทอน
เออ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 
มาเก็บเอาอัน ไปต้ม อันนี้มันไงเราเนาะเนาะอืม
อ้าวที่มันสวนไปเจ้าเฮ็ดสวนเนาะ
อืมเนี่ยมาเดี๋ยว
อ้าวผู้ไทยก็ได้เอาผักขมก็บ่อึดบ่อยากเห็นแล้วผักสมผักขมน่ะสิอยู่ตามคู่น่ะพี่
ไอ้เป็นเป็นตะสอน อืม
เอา
เนี่ย
ตามคู่ตามร่อง
แต่ว่าผักสมผักขมไว้ถามเพิ่นเที่ยเพิ่นได้ใส่ยาสารเคมีบ่นะแต่ว่าบ่ได้ถามเออ
บ่ได้ใส่ดอกแต่บักแตงเพิ่นก็บ่ได้ใส่เพิ่นว่า
บ่
จังซี่มันสิแก่นี่แหละเนาะเนี่ยเนาะ
อืม
เนี่ย
บ่มันแก่แล้วเพิ่นว่ามันเอาต้องเอามากัน
น้อยๆมันว่าซั่นเนาะ
เป็นตาแซ่บมาเป็นตาแซ่บ
ย่างมาพี่ย่างมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่ะ
ทายไปนำก็บอกไปนำแม่นี่
อืม
อืมเว้าได้
โอ้ผัก
ให้พี่น้อง
ย่างเว้าไป
ขมหลายนี่เนาะ
ให้พี่น้องเขาเบิ่งนำเนาะพี่น้องพี่น้องเขาเบิ่งนำ
พากันไปยังคือพากัน
บ้าน บ้านเฮามันบ่มีผู้เฮ็ดเด้เกษตรด้านนี้ มีแต่ให้มันให้อ้อยให้ปอไปให้มันแต่ให้ปอ
อืมหวานอีหลี
บ่
หวานหวาน
วันไปเก็บเอา แค่นั้นบ่เห็นบ่แตงเด้อ อืมบ่เห็นจะอยู่ไสห่วย
มันเขียวคือกันบ่
เออด่าบ่เห็นพวก
เพิ่นว่าให้พี่เอาเพิ่นก็ว่าแม่นอีหลีเด้อซั่นเด้
เดี๋ยวน้อยๆเท่านั้นเอาขึ้นเลย อืมเอาโลด
เอาไปบอกเพิ่นซิมคือบ่ซิม <laughs> แต่ม่วนแต่ซื่นเด้
เพิ่นว่าเก็บกินได้โลดให้กินเยอะ
บ้านนี่ดีบ่เย็น
อืม
เอาเฮาไปสิได้กลับไปพริกแน่เนาะ
ที่บ่เห็นบักแตงอีหลีแล้วแม่สุรัตน์มึงเนี่ยกูกินอยู่
บ่บ่ เราบ่เห็น แค่นั้นเราบ่เห็น บ่เห็นเขาได้สี่หน่วยหาหน่วย
กินบักแตงอ่อนน้ำกันนะพี่น้องเอ้ยหวานหวานหวานกระดอกกระเดี่ย บ่เคยเห็นจักเที่ยมื้อนี้มาส้มสวนแต้
โอ
ง
แต่งแต่
ต้อง
แต่งตะลุกบอกเพิ่นว่าน่ะยาย
อืม อืมอืม
แต่งตะลุก
เอาอันนี้เอาอีหยังมัน
พากันไปยังน้อบ่อนส้มสวนบักพริกกับส้มสวนบักแตงอยู่พุ่นว่าตีเนาะ
อืม
พี่น้องฟังใส่ฟังเล่าฟัง ไทยก็ได้เนาะ
อืม
อืม
เอฟซีฟัง ข้าว อันนี้บ่นหมากเป็นคนกับลูกว่าบ่นหมากอีหยังหมากที่ร่อนๆว่า
โอ้ส่วนสิเฮ็ดอันเกษตรด้านนี้ได้มันธรรมดาเด้อ
อืม
มึงได้เพิ่นดูไทยดิ อืม
ได้เท่าละแสนสองแสน
เพิ่นดูเท่ดิเบิ่งแหน่เพิ่นนั่นเพิ่นห่อเพิ่นหุ่มเพิ่นว่าน่ะ
อืม
ห่อ อันตอน ติดต่อกันติดต่อกันนั่นติดกันแต่งอิหยังน่ะ
ว่าแก่ๆมันอย่าเอาเพิ่นคือวางสิเหรอฮะ
จักแล้วเอาลองซะ
เอาไปตำก็สิได้อยู่ตัวนี้เนาะ
อันเพิ่นเอาไปเฮ็ดผสมมันมันนี่เนี่ยเนาะ
อืม โอ้สิแม่นเอาซุ้มนี่เนาะเอาดอกเลียงๆอันหมากน้อยๆมันน่ะ
อืม ไปจี้กันนะพี่
อืมไปกี้กันน่ะ
ไปไปไปเรื่อย
อืมโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งสมสมโอ้ เป็นแต่เบิ่งเป็นแต่สมนี่ดอกสวนเพิ่น
ๆจับอีกไหม หวานดี หวานหวาน
มันหวานมันหวานอยู่นี่จ้ะ
ตรงนี้เขาเจ้าปิดถิ่นกู
อย่ามาหาด้วยนอน
เอ้า มันก็บ่อึดดอกเว้ย
นั่นก็มึงไปที่ของได้รู้
ย่างเดี๋ยวเบิ่งอีนี่ย่างซื่อๆนะ เอิ้นซื่อ
ได้อยู่บ่
ๆอยากให้หมู่เอออยากให้หมู่เห็นอยากให้หมู่ได้ซื่อ
มันรักจะได้อยู่บ่
ว่าแก่ๆมันอย่าเอาว่าซั่นมันว่าอย่าไปเอาเอาน้อยอ่อนๆแต่ว่าที่พี่หาเอาหุ่นเล่นไว้เกณฑ์กับผู้อื่นถึง นั่นน่ะ ข้าเพิ่นไปเนี่ยดองเจ้าน่ะว่าซั่น พอพอเขาก็สิรัด
ๆอืม
เจ้าก็เป็นผู้พากันจ้านั่งไผเราเป็นผู้ไทยซั่น โอ้มันแต่จะกว่าดิ
มาหาเราเบิ่งซั่นล่ะ
ไม่คือว่าได้ค่อยไว้บ่อ่ะ
แล้วก็เห็นแตงแล้ว
เสียงเสื้อป่า
ต้องดูมันแจ้งบ่อ่อน
แก่บ่แก่แก่บ่อ่อนข่อยก็สิแก่เมียมื้อนี้แหละ รถมาคักๆนี่เหมือนสิได้แก่เมียอันตัว โอ้ เฮ็ดสวนเฮ็ด
บัดนี้สิพาเราหันไปยามลูกไผ่ลูกหลานพร้อมอยู่ในบ้านดงหันว่าซั่นบ่
เออบ้าน
บ้านดงหันอยู่ทางใดบ่บัดนี้ต้องต้องสิได้จอดถามไปเรื่อยๆล่ะ
บ่ได้ถามหยัง
บ่
เขียนแผนที่ให้แล้ว
ออกบ้านน้ำเมี่ยง
อืม
ไม่ผม ออกบ้านน้ำเมี่ยงบ่
บ้านแล้วเกี่ยวบ้านเมือง
บ้านดงหันออกมาทางบ้านหนองคมนี่นะ
ส่วนปามรถไปแต่อันห้วยเจ้าอัน หมดเจ้าเอากิน
เพิ่นสิได้ เพิ่นสิได้
สิไหลอย่างน้อยมันบ่อยาก
เบิ่งไป
เอาไปเลยเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเกี่ยวเท่านั้นคอยได้แต่ห้อยบักใหญ่
เบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งมาไม่ฮอดผักอันอันนั้นแหมดองผักขมอ่ะเออแต่ว่าอันแต่ว่าบ่ได้ใส่ยาบ่ บ่ได้บ่มียาดิเนาะ
คอยได้แต่น้อยบักใหญ่
โอ้ยพี่ผมลงคนคือบ่ขึ้นเนาะโอ้มาท่านดก
บอกเพิ่นว่าน้ำกินแล้วบอกให้หัวคนสิสามารถ
น้อยๆก็ได้อยู่หันบ่ได้หลายเนี่ย
เออ
เออเอา เจ้าเมียกินข้าวพร้อม
ฮัลโหลพ่อบ่ฮ้อน
อืม
ไป
ไปท่าน
ไปครับ
ฉันแล้วแต่พ่อดองเด้อ
ซุ่มกันพ่อดองกับ
เออสิกลับดอกบัดเนี่ย
โอ้โหคนแข้งอย่างพวก
เอาแค่มันก็สิได้ขาตัวหาหอดมาถึงกันแล้วนะ
อ่า ฉันละไปเฮากันเลย
ไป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 กินก้อยตับน้ำกันเลิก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 
อืม
โอ้ยกับพ่อหอใหม่แล้วเนาะเลี้ยกับสิแก่เมียบ้านมันตัวสิมาหอให้กินได้หยังคนละส่วน
กลับได้ดองเด้ออ่าอ่าครับครับอ่าอ่าอ่า
ไป